สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Chimeraland อีกเช่นเคย ก็คลิปนี้ผมจะพามาตี NPC 2 ดาวนั่นเอง ซึ่งตัวเกมก็ได้อัปเดต ซิลที่ปลด NPC 2 ดาวเข้ามานั่นเอง เดี๋ยวผมพาไปดูบ้างว่าต้องใช้อะไรบ้าง ก็กดไปที่ field นะทุกคน ไปที่ซิลเลย ซิลสำหรับปลด NPC 2 ดาวเนี่ย มันก็จะเป็นสีฟ้า ซึ่งจะใช้ Spirit Fragment ในการทำ Spirit Fragment เนี่ยมันก็หาได้จากหลายอย่างเลย
Wow.
หนึ่งก็คือการตีบอสนั่นเอง ผมไปตีช้าง Noble มาเนี่ย ผมได้มา2อัน ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ หรือจะแบบที่2ก็ได้ก็คือ การเอาพวกใบ skill มารีนั่นเอง ซึ่งใบ skill 1ดาวเนี่ยที่ผมสะสมเอาไว้เนี่ย ผมก็เอาไปรีหมดแล้วนะ ได้มา600กว่า ผมดูก่อนว่าไหนที่ไม่ได้ใช้บ้าง ผมเก็บแค่ Royal Template ไว้นะ เพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่ เอาเป็น Gripper Bird แล้วกัน สำหรับใบ skill สีฟ้าเนี่ย ที่ได้จากโทเทมเนี่ย มันจะรีได้อันละ2หน่วยเท่านั้นนะ แต่ถ้าเกิดใช้เป็น skill สีม่วง จะรีได้10อันต่อไป skill หนึ่ง ผมรีหมดเลยแล้วกัน เพราะว่าไม่ได้ใช้ โอเค สำหรับซิลเนี่ย มันก็สุ่มเอานะจาก NPC ว่าจะใช้อะไรบ้าง NPC เวล 45 เนี่ย ที่เป็น2ดาวเนี่ย มันจะใช้ตัวปลดแค่1ตัวเท่านั้น แต่ NPC 55 เนี่ยเวล 55 นะ ที่เป็น2ดาว มันจะใช้ตัวปลด3ตัวนะ เดี๋ยวผมคาดแถวบนไว้ก่อนเลย ซึ่งแต่ละตัวปลดมันก็ใช้ไม่เท่ากันนะ อันนี้ใช้18ตัวที่3ใช้20โอเค ซึ่งผมได้ไปบินหา NPC 2 ดาวเวล 55 มาแล้ว ซึ่งผมก็ปักธงไว้ เดี๋ยวว่าไปกันเลย โอเค ยังอยู่ไหม ดูก่อน โอเค ยังอยู่นะ ขี่หมู ซึ่งตัวปลดเนี่ยมันตัวค่อนข้างเล็กนะ ผมมองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวสุ่มปลดไปเลยแล้วกัน
Wow.
เริ่มแรกก็เรียกผู้ช่วยกับสัตว์เลี้ยงออกมาก่อน เพราะว่าคนเดียวถ้าเกิดตีเนี่ยมันจะลำบากนะ กดเลย ตัวที่2ตัวที่3ไม่ใช่ งั้นก็ต้องตัวนี้ละ โอเคปลดแล้ว ต่อมาเราก็ทำการ กด challenge เลยนะทุกคน โอเคยังอยู่ ผมหยิบโล่มาก่อน เพราะว่าต้องใช้ในการบล็อก damage นะ สับเลย ผมเล่นผมละ มาตากก่อนปั๊มยา มันตีค่อนข้างแรงนะทุกคนเวล55ถ้าเกิดใครที่พลังน้อยน้อยอยู่เนี่ยพยายามหาตี้ตีจะดีกว่า รอให้เราเวลเยอะๆก่อนถึงจะโซโล่ อันนี้ผมก็อาศัยสัตว์เลี้ยงทำ damage ไปด้วยนะ อาจจะได้อยู่ สำหรับ NPC 2 ดาวเนี่ย คนอื่นสามารถแย่งได้นะทุกคน แต่ผมยังมีตี้อยู่ตอนนี้ถ้าเกิดโดนแย่งเดี๋ยวค่อยเรียกมา อันนี้ขอโซโล่ไปก่อน เพื่อจะตาย บล็อกปั๊มยา ให้สัตว์เลี้ยงเราทำ damage ไป วอลแมนผมยืนได้อยู่นะ โอเคโอเคนี่ก่อน ได้ปะผมเพิ่มเปอร์เซ็นต์อีกนิดหน่อย63แล้วกัน ผมปิดช่องยาไม่ได้วะ บล็อกโล่ โอเค ช่องยาผมกดปิดไม่ได้นะเหมือนจะบั๊ก เฮ้ย มีปัญหาแล้วว่ะผมว่า โอเคได้ละ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ตีตัว45สำหรับตัว45เนี่ย มันจะมีโอกาส drop skill สีม่วงนะแล้วก็มีโอกาส drop เป็นของสีม่วงเช่นกัน แต่ถ้าเกิดเป็นตัว55เนี่ย อุ้ย หนัก แต่ถ้าเกิดเป็นตัว55เนี่ยมันจะ drop เป็น skill ขั้นทองนะทุกคน แต่ skill สีม่วงเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นนะตัว55 drop damage มันหนักเอาเรื่องเลยว่ะ
Wow.
ผมต้องให้ผู้ช่วยแทงละ ส่วนโอกาส drop ของเนี่ยมันก็เหมือนพวก1ดาวเลยนะทุกคน มีโอกาสที่จะ drop skill แล้วก็มีโอกาสที่จะไม่ drop เราก็ต้องสุ่มเอา เปลี่ยนเป็นโล่ก่อน โอเค ตายไหมเนี่ย โอเครอดอยู่ ลำบากอยู่นะตัว วิว55เดี๋ยวมาดูของที่มัน drop กันว่าเราจะได้อะไร
Wow.
โอเค บล็อกไม่โดน เลือดยังอยู่ โดนนะเมื่อกี้ แต่มันค่อนข้างพิวนะผมจับทางยากอยู่ เฮ้ย จะคิดละ รอดไหมนี่ เรียบร้อย ยังดีนะที่ผมตั้งธงเอาไว้ เดี๋ยวกลับมาตีต่อ ถือว่าค่อนข้างยากนะ55ถ้าเกิดใครไม่ไหวเนี่ยตี45ไปก่อนก็ได้ โอเคผมย้ายธงไปใกล้ก่อน โอเคมันรีเลือดใหม่นะ ผมย้ายธงไปใกล้ก่อน จะได้กลับมาเกิดง่าย โอเคเดี๋ยวลองตีใหม่กัน กด challenge บล็อก บล็อก โอเค พอจับทางได้อยู่
Wow.
บล็อกทำไหมโอเค ได้นะเมื่อกี้ ผมเริ่มจับ skill มันได้ละ แต่ damage มันค่อนข้างสูงเลยบล็อก โอ้ไม่ได้ มันติด stun อยู่ บล็อก โอเคได้ โอเค ดีนะที่ไม่มีคนมาแจม มันก็ตีไม่ยากนะ ถ้าเกิดเรา รู้ skill มัน
Wow.
ชิวๆเลยนะผมว่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับ damage ว่าเราจะจ่ายพอหรือเปล่า เฮ้ยมันจะ skill รัวเลยว่ะ เฮ้ย หนักละ ผมปั๊มยาก่อน อุ้ยหิวอ่ะ เมื่อกี้ จะแทงกระบองไม่ได้ เราให้ผู้ช่วย ถ้าเกิดผู้ช่วยปั้นดีเนี่ย มันก็สามารถยืนแทงได้นะ แต่ก็เปลืองยาอยู่ ระบบเพจเข้ามาแล้วเดี๋ยวผม พี่ๆในกิลด์เขามียาเยอะอยู่ เดี๋ยวค่อยไปขอเอา เจ็บหนักละ ถอยมาปั๊มยาก่อน ได้ไหม อย่าฉีดอย่าฉีดโอเค รอดอยู่ มาสตันละ ตอนนี้แผง ยาผมบักว่ะ โอเคตัน บล็อก damage โอเคได้ มาตะ ขวานซับโบะ บับ บล็อก มาตะ ขวานยัด
Wow.
ขวาน damage โอเคบล็อกได้ มาตะ มันยัดไม่ได้นะมันตีผู้ช่วยอยู่ ผมรอแทงกระบองแล้วกัน อุ้ยเจ็บหนัก ชุดเดียวเกือบร่วง ผมถอยไปปั๊มยาก่อน โอเค มาดูกันว่าเราจะได้ของอะไรบ้าง เฮ้ยเจ็บหนัก เราบล็อก damage โบ๊ะ ได้ไหม ไม่ได้นะ ผมยาก่อน บล็อก โอเคได้ไหม ไม่ได้
Wow.
เฮ้ย โอเคมันตัน ผมยัด skill ไปเลย ขวานสับ ติดแมวนะ โอเคตันก็ เพิ่ม skill ได้วะ ผมออกไปปั๊มยาก่อน งัด โอเคเจ็บหนัก เฮ้ยผมลืมล็อกนี่หว่า ตกใจน้ำกี้แทงว่าว โอเค ไม่ drop skill นะ skill ขั้นทองไม่ drop ส่วนเม็ดขาวๆเนี่ยมันเอาไว้ครับตัวปลดบอส3ดาวนะทุกคน แต่ตอนนี้มันยังไม่อัปเดตเข้ามา ใครที่ได้มาก็เก็บไว้ก่อนเลย โอเค drop skill สัตว์เลี้ยง ซึ่งบอสเวล55เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ drop แปลนขั้นทองด้วยนะ มีคนผมเห็นคนได้แปลนพัดทองไปแล้ว เดี๋ยวเลื่อนให้ดู โอเค skill ขั้นทองเพียบเลย โอเคเนี่ย แปลนของ คณะก็มีให้ drop นะสำหรับพวก NPC 2 ดาว ก็มา drop กันได้ โอเคคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเรื่องพวก บอสดวงดาวที่อยู่ใน map PVP เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดู มันมีอยู่นะบอสดวงดาวเนี่ยพวกบอสสีม่วงเนี่ย เป็นบอสดวงดาวที่มันตกลงมานะสามารถตีได้ใน map PVP เลย เมื่อเช้าเต็มเลยนะที่อัปเดตมาตอนนี้คนล่าไปเยอะ โอเคเดี๋ยวข้อมูลอื่นๆจากอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้อีกที โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละบ๊ายบายครับ